สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับข้อพิพาทและคดีความ ซึ่งเป็นคดีระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบธุรกิจไปเยอะพอสมควรแล้ว พอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้มีคนที่รู้จักกันได้มาสอบถามผม เกี่ยวกับปัญหาเรื่องมีคนบุกรุกเข้ามาแย่งที่ดินของเขา ซึ่งผมเห็นว่าปัจจุบัน ปัญหาเรื่องการบุกรุกแย่งที่ดินกันมันได้เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก คลิปนี้ผมจึงจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการบุกรุกแย่งที่ดินกัน ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดกำลังประสบปัญหาดังกล่าว ก็จะได้รู้ว่าควรจะต้องแก้ไขอย่างไร เพราะมีหลาย ๆ ท่านที่ต้องสูญเสียการครอบครองที่ดินให้กับคนอื่นไปฟรีๆ เพราะความที่ไม่รู้กฎหมาย จนทำให้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทัน สุดท้ายก็ต้องสูญเสียการครอบครองที่ดินให้กับคนที่เข้ามาบุกรุกไป โดยที่ไม่ได้อะไรเป็นการตอบแทนเลย เนื่องจากที่ดินในประเทศไทยจะมีหนังสือสำคัญสำหรับที่ดินของทางราชการที่ทำออกมาเป็นจำนวนมาก และมีมากมายหลายแบบหลายชนิดด้วยกัน ก่อนอื่นผมจึงต้องขออธิบายให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เข้าใจเสียก่อนนะครับว่า ถึงแม้เอกสารเกี่ยวกับที่ดินจะมีหลายแบบหลายชนิด แต่ในทางกฎหมายจะมีการแบ่งลักษณะของที่ดินออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆเท่านั้น คือที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินกับที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดิน เช่น ที่ดินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือที่เรามักเรียกกันว่านส3นส3กนส3ข หรือที่ดินที่เป็นใบไต่สวน หรือนส5ที่ดินที่เป็นใบสค1สค2สค3ที่ดินที่เป็นใบจอง หรือนส2นส2ก หรือที่ดินที่เป็นใบพบท5หรือพบท11แบบนี้เป็นต้น ซึ่งที่ดินที่มีเอกสารที่ไม่ใช่โฉนดที่ดินแบบนี้ในทางกฎหมายจะเรียกว่าเป็นที่ดินมือเปล่าทั้งหมด และถือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินแบบนี้ ยังไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินเหมือนอย่างที่ดินที่มีโฉนด แต่เป็นแค่เพียงผู้มีสิทธิครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเท่านั้น เนื่องจากถ้าเป็นที่ดินที่มีเอกสารเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนส3หรือนส3กหรือนส3ขเอกสารดังกล่าวเป็นแค่หนังสือหรือคำรับรองของพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าได้ทำประโยชน์ที่ดินแล้วเท่านั้น ส่วนที่ดินที่เป็นเอกสารเป็นใบไต่สวน หรือนส5ก็เป็นเพียงแค่หนังสือการสอบสวนเพื่อเตรียมจะออกโฉนดที่ดิน ยังไม่ถือว่าเป็นโฉนดที่ดินแล้ว ส่วนที่ดินที่มีเอกสารเป็นใบสค1สค2สค3ก็เป็นเพียงหนังสือแบบแจ้งการครอบครองที่ดินเท่านั้นเอง ส่วนที่ดินที่เป็นเอกสารใบจอง หรือนส2หรือนส2ก ก็เป็นเพียงแค่หนังสือแสดงการยอมให้ครอบครองที่ดินชั่วคราว ส่วนที่ดินที่มีเอกสารเป็นใบพบท5หรือพบท11ก็เป็นเพียงแบบประเมินการเสียภาษีบำรุงท้องที่ และแบบใบเสร็จรับเงินภาษีบำรุงท้องที่ ไม่ใช่เป็นเอกสารหลักฐานการครอบครองที่ดินแต่อย่างใด ที่ดินที่มีเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินปัจจุบันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิดคือ 1. โฉนดที่ดินที่ออกตามอำนาจในประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 แบบคือ นส 4 นส 4 ก นส 4 ข นส 4 ง และนส 4 จ แต่ปัจจุบันโฉนดที่ดินจะใช้แบบนส 4 จ แค่เพียงแบบเดียวเท่านั้นครับ 2. โฉนดแผนที่ ซึ่งเป็นโฉนดที่ดินที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเป็นโฉนดที่ดินที่ออกตามประกาศออกโฉนดที่ดินลศ120 หรือเมื่อประมาณปี 2444 3. โฉนดตาจอง ซึ่งก็เป็นโฉนดที่ดินที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเหมือนกัน โดยเป็นโฉนดที่ดินที่ออกตามพระราชบัญญัติออกโฉนดตาจองลศ121 4. ตาจองที่ตาว่าได้ทำประโยชน์แล้ว ซึ่งเป็นหนังสือสำคัญที่มีฐานะเป็นเสมือนโฉนดที่ดินเหมือนกัน โดยมีการนำออกมาใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 8 ที่ดินที่มีเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินทั้ง 4 ชนิดตามที่ผมได้บอกไปนั้น ถือว่าเป็นที่ดินที่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินทั้งหมด และปัจจุบันก็ยังมีผลใช้ได้ตามกฎหมาย ผู้ที่มีชื่อในโฉนดที่ดิน กฎหมายถือว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ไม่ใช่มีเพียงแค่สิทธิครอบครองทำประโยชน์เหมือนอย่างที่ดินที่ไม่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดิน ความแตกต่างกันระหว่างที่ดินที่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินกับที่ดินที่ยังไม่ได้มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดิน นอกจากมันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วในตอนแรก มันยังมีผลแตกต่างกันในเรื่องของการครอบครองและการถูกคนอื่นบุกรุกเข้ามาแย่งการครอบครองด้วยครับ คือ ถ้าเป็นที่ดินที่เป็นโฉนดที่ดิน เวลาที่ใครจะมาบุกรุกแย่งเอาที่ดินของเราไป จะต้องบุกรุกเข้ามาครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินของเรา โดยต้องใช้เวลานานถึง 10 ปี ถึงจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของเรา ซึ่งการบุกรุกเข้ามาแย่งที่ดินที่มีโฉนดแบบนี้ในทางกฎหมายเรียกว่าการครอบครองปรปักษ์ แต่ถ้าเป็นที่ดินที่ยังไม่ได้เป็นโฉนดที่ดิน เวลาที่ใครจะบุกรุกเข้ามาแย่งที่ดินของเรา เขาแค่เข้ามาครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินของเราแค่เพียงปีเดียว เขาก็ได้ที่ดินของเราไปแล้ว เพราะว่าที่ดินที่ยังไม่มีโฉนดแบบนี้ ถึงแม้เราจะมีชื่อในเอกสารหลักฐานต่างๆ แต่ทางกฎหมายก็ไม่ถือว่าเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน เราเป็นเพียงแค่เป็นผู้มีสิทธิทำประโยชน์ในที่ดินเท่านั้น ดังนั้นเวลาที่มีใครบุกรุกมาแย่งที่ดินของเราไปในทางกฎหมายจึงเรียกว่าเป็นการแย่งการครอบครองที่ดิน ไม่ใช่เป็นการแย่งกรรมสิทธิ์ในที่ดิน จึงไม่เรียกว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์เหมือนอย่างที่ดินที่มีโฉนด เนื่องจากการที่บุคคลใดจะบุกรุกเข้ามาแย่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่มีหลักฐานที่เป็นโฉนดที่ดิน จะต้องใช้เวลาในการครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินอย่างน้อย 10 ปีขึ้นไป ถึงจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นๆ ผมจึงไม่ค่อยห่วงผู้ที่มีที่ดินที่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินสักเท่าไหร่ เพราะไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาครอบครองปรปักษ์แย่งกันได้ง่ายๆ เจ้าของที่ดินจึงมีโอกาสที่จะรู้ตัวและหาทางแก้ไขได้ทัน แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของที่ดินที่ไม่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดิน เช่น ที่ดินที่มีหลักฐานเป็นใบนส3ใบสค1อะไรประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าคนที่เป็นเจ้าของไม่ได้พักอาศัยในที่ดินดังกล่าว แล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ปล่อยทิ้งเอาไว้เฉยๆ นานๆถึงจะไปดูที่ดินของตัวเองสักครั้ง ถ้าเป็นแบบนี้ ก็จะน่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าถ้าหากมีใครบุกรุกเข้าไปทำกินในที่ดินของท่าน เขาใช้เวลาแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ก็จะได้สิทธิครอบครองในที่ดินของท่านไปทันที ถึงแม้ต่อมาท่านมารู้ภายหลัง ท่านไปฟ้องขับไล่ให้เขาออกไปจากที่ดินของท่านก็ไม่ได้ ฟ้องไปก็แพ้ศาลก็พิพากษายกฟ้องอยู่ดี เพราะอะไรท่านรู้ไหมครับ เพราะว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1374 วรรค 2 ได้บัญญัติเอาไว้ว่าถ้าเจ้าของที่ดินที่ไม่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดิน ถูกคนอื่นบุกรุกเข้ามาแย่งการครอบครองที่ดิน ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินจะต้องยื่นฟ้องผู้ที่บุกรุกให้ออกไปจากที่ดินภายใน1ปีนับตั้งแต่วันที่ถูกบุกรุก ดังนั้นถ้าเจ้าของที่ดินยื่นฟ้องขับไล่ผู้ที่บุกรุกหลังจากที่ถูกบุกรุกไปแล้วนานเกินกว่า1ปีศาลก็จะพิพากษายกฟ้องทันทีโดยไม่ต้องสืบพยานหลักฐานของคู่ความเลยก็ได้ และท่านต้องจำเอาไว้เลยนะครับว่าระยะเวลา1ปีที่ท่านจะต้องฟ้องขับไล่ผู้บุกรุกนั้นกฎหมายให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ถูกบุกรุกนะครับ ไม่ใช่เริ่มนับตั้งแต่วันที่ท่านรู้ว่าที่ดินของท่านถูกบุกรุก ดังนั้นถ้ามีใครบุกรุกเข้ามาทำประโยชน์ในที่ดินของท่านจนครบ1ปีไปแล้ว แล้วท่านเพิ่งจะมารู้ในภายหลังถึงแม้ท่านจะยื่นฟ้องขับไล่ทันทีที่ท่านรู้เรื่องดังกล่าว ท่านก็ศาลก็พิพากษายกฟ้องอยู่ดีเพราะถือว่าท่านยื่นฟ้องคดีเกินกว่า1ปีนับตั้งแต่วันที่ถูกจำเลยบุกรุก จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำคดีมาทั้งคดีที่เกี่ยวกับการบุกรุกแย่งการครอบครองที่ดินที่ไม่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินและคดีครอบครองปรปักษ์ซึ่งจะเป็นคดีที่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินผมสังเกตเห็นว่าคนที่บุกรุกเข้าไปแย่งที่ดินของผู้อื่นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเจ้าของที่ดินที่มีที่ดินอยู่ติดกัน และส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องกันด้วย เคสที่เป็นคนอื่นที่ไม่ได้มีที่ดินอยู่ติดกันและก็ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันแต่อยู่ๆก็ถือวิสาสะบุกรุกเข้ามาแย่งการครอบครองที่ดิน ถึงแม้จะมีบ้างแต่ก็มีไม่มากนัก พฤติการดังกล่าวจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าสาเหตุที่มีคนจำนวนมากต้องสูญเสียที่ดินของตนไปเพราะถูกคนเข้ามาแย่งการครอบครองที่ดิน เป็นเพราะว่าเกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่คิดว่าคนที่เป็นญาติพี่น้องกันหรือคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันรู้จักกันมาเป็นเวลานานจะทรยศหักหลังกันได้หน้าด้านๆแบบนี้ ครับคลิปนี้ผมจึงจะเอาเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆมาบอกเล่าให้ท่านฟังพร้อมกับแนะนำวิธีป้องกันไม่ให้มีใครมาแย่งเอาที่ดินของท่านไป โดยผมจะเน้นไปที่ที่ดินที่ไม่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินนะครับเพราะว่าที่ดินประเภทนี้ถ้ามีใครบุกรุกเข้ามาแย่งการครอบครองที่ดินแค่เพียงปีเดียว คนที่บุกรุกเข้ามาก็จะได้ที่ดินของท่านไปแล้ว กรณีที่มีการบุกรุกเข้ามาแย่งการครอบครองที่ดิน แล้วปรากฏว่าเจ้าของที่ดินเป็นฝ่ายแพ้คดี ต้องสูญเสียที่ดินไป จะมีจุดเริ่มต้นของการพิพาทแย่งที่ดินกันเป็นแบบนี้ครับ ประเภทแรกก็จะเป็นจำพวกคนที่รู้จักกัน เคยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี บางทีก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือมีที่ดินอยู่ติดกัน พอเห็นว่าท่านไม่ได้ใช้ประโยชน์ในที่ดิน ปล่อยที่ดินเอาไว้เฉยๆ ก็เลยมาขออนุญาตท่านเข้าไปทำกินในที่ดินของท่าน แต่พอต่อมาท่านจะใช้ประโยชน์ในที่ดิน ไม่ว่าท่านจะเข้าไปทำกินในที่ดินด้วยตัวเอง หรือท่านจะเอาที่ดินไปขายให้กับคนอื่นก็ตาม พอท่านไปบอกให้เขาเลิกทำกินในที่ดินของท่าน คราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา เพราะเขาไม่ยอมออกไปจากที่ดินของท่าน แถมยังไม่ให้ท่านเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับที่ดินแปลงดังกล่าวอีก โดยเขาอ้างว่าที่ดินแปลงดังกล่าวไม่ใช่ที่ดินของท่าน แต่เป็นที่ดินของเขา ท่านไม่มีสิทธิ์ไปห้ามเขาไม่ให้ทำกิน และก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาที่ดินไปขายให้กับใคร ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นประเภทที่มีคนมาขอเช่าที่ดินของท่าน เช่น ขอเช่าที่ดินท่านทำนา แล้วก็แบ่งข้าวที่ได้จากการทำนาให้กับท่านทุกปี หรือบางทีก็ให้เงินเป็นค่าเช่า แต่ไม่ได้ทำสัญญาเช่าที่ดินกันเอาไว้ เพราะไว้เนื้อเชื่อใจกัน และพออยู่มาวันดีคืนดี ก็ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าที่ดินให้กับท่าน ข้าวเปลือกหรือข้าวสารที่เคยแบ่งให้ทุกปี ก็ไม่ยอมเอาไปให้ท่านเหมือนอย่างที่เคยทำ พอท่านไปทวงก็อ้างหน้าด้านๆว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของเขา ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่ใช่คนที่สนิทสนมคุ้นเคยกับท่าน บางทีก็ไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำไป แต่พอเห็นท่านปล่อยที่ดินเอาไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร เขาก็เลยบุกรุกเข้าไปทำประโยชน์ซะเอง กว่าท่านจะมารู้ตัวอีกที เขาก็อ้างว่าที่ดินของท่านกลายเป็นที่ดินของเขาไปเสียแล้ว ครับ วิธีป้องกันไม่ให้ใครมาแย่งเอาที่ดินของท่านไป สิ่งสำคัญคือ ท่านจะต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการแย่งการครอบครองที่ดิน ซึ่งมันจะมีองค์ประกอบของกฎหมายเป็นอย่างนี้ครับ คือคนที่จะเข้าไปครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินของผู้อื่น จะต้องเข้าไปครอบครองโดยมีเจตนายึดถือเอาที่ดินแปลงนั้นมาเป็นของตนเอง ซึ่งกฎหมายจะใช้คำว่าเข้าไปครอบครองที่ดินของผู้อื่น ด้วยเจตนาที่จะยึดถืออย่างกับว่าตัวเองเป็นเจ้าของ ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าไปทำกินในที่ดินของผู้อื่น แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะยึดถือเอาที่ดินแปลงนั้นมาเป็นของตัวเอง เช่น ไปเช่าที่ดินของคนอื่น หรือขออนุญาตเจ้าของที่ดินเข้าไปทำกิน เพราะเห็นว่าเจ้าของที่ดินไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ว่าคนคนนั้นจะเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของคนอื่นนานแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น 10 ปีหรือ 20 ปี เขาก็จะไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงดังกล่าว นอกจากนี้การจะครอบครอง ที่ดินของผู้อื่น จนตัวเองได้เป็นเจ้าของที่ดินนั้น จะต้องเป็นการครอบครองพร้อมกับทำประโยชน์ในที่ดินด้วย และการทำประโยชน์ในที่ดินก็จะต้องเป็นการทำประโยชน์ในลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพและขนาดของที่ดินแปลงนั้นๆ ดังนั้นถ้าหากใครเห็นที่ดินของคนอื่นที่เจ้าของปล่อยทิ้งเอาไว้ว่างๆไม่ยอมมาดูแลรู้สึกว่าอยากได้ที่ดินแปลงดังกล่าวมาเป็นของตัวเองก็เลยเอาลวดหนามหรือไม้ไผ่ไปล้อมรั้วที่ดินเอาไว้แต่ไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์อะไรหรือแอบเข้าไปสร้างกระท่อมเล็กๆเอาไว้ในที่ดินหรือเข้าไปปลูกต้นไม้ไว้ประมาณ 7-8 ต้นทั้งๆที่ ที่ดินมีเนื้อที่ตั้งหลายไร่หรือเพียงแต่เอาที่ดินของคนอื่นไปเสียภาษีบำรุงท้องที่ในชื่อของตัวเอง เพื่อจะเอาไว้อ้างว่าตัวเองได้เข้ายึดถือครอบครองที่ดินของคนอื่นแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้คนคนนั้นก็ไม่ได้ที่ดินของคนอื่นมาเป็นเจ้าของ เพราะการล้อมรั้วหรือการแอบเข้าไปปลูกต้นไม้หรือการสร้างกระท่อมเล็กๆหรือการเสียภาษีบำรุงท้องที่แบบนี้กฎหมายไม่ถือว่าเป็นการครอบครองทำประโยชน์ในลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพของทรัพย์ ถ้าที่ดินของท่านเป็นที่ดินที่ไม่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินวิธีป้องกันไม่ให้ใครมาแย่งเอาที่ดินของท่านไปผมแนะนำให้ท่านทำแบบนี้ครับ ถ้าที่ดินของท่าน มีญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาขออนุญาตท่านเข้าไปทำกินในที่ดินของท่าน หรือมาขอเช่าที่ดินของท่านเพราะเห็นว่าท่านไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดิน ผมแนะนำให้ท่านทำสัญญาเช่าเอาไว้ ว่าเขาได้ขอเช่าที่ดินของท่านซึ่งการทำสัญญาเช่าดังกล่าวท่านต้องทำหลักฐานเป็นหนังสือให้เขาเซ็นชื่อว่าเป็นผู้เช่า แล้วก็ต้องให้มีคนมาเซ็นชื่อเป็นพยานด้วย ยิ่งถ้าท่านให้เขาถ่ายสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านของเขาเอามาให้ท่านเก็บไว้ โดยให้เขาเซ็นชื่อในสำเนาบัตรในสำเนาเอกสารดังกล่าวก็ยิ่งดีใหญ่เลยครับ ถึงแม้ว่าความจริงแล้วท่านจะให้เขาทำกินฟรีๆเพราะเป็นญาติพี่น้องกันหรือเป็นคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันก็ตาม ส่วนค่าเช่าที่ดินที่ท่านจะระบุไว้ในสัญญาท่านจะระบุไว้แค่ปีละ500 บาทหรือ 1,000 บาทก็ได้ถ้าท่านไม่ได้เน้นเรื่องเงินเรื่องค่าเช่าเป็นสำคัญ สาเหตุที่ผมแนะนำให้ท่านทำแบบนี้ก็เพราะว่า มันมีคดีเยอะแยะมากมายที่ฟ้องร้องกันอยู่ในศาลเพราะว่ามีการแย่งที่ดินกันพอเจ้าของที่ดินฟ้องขับไล่ให้เขาออกไปจากที่ดินเขาก็ไม่ยอมออกโดยเขาต่อสู้คดีว่าเขาได้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของท่านด้วยเจตนาที่จะยึดถืออย่างเป็นเจ้าของ ไม่ได้ขออนุญาตหรืออาศัยสิทธิอะไรจากเจ้าของที่ดิน ทั้งที่ความจริงแล้วเขามาขออนุญาตท่านใช้ที่ดินหรือขอเช่าที่ดินของท่านแต่ไม่ได้ทำสัญญากันไว้ และพอนำสืบพยานหลักฐานในศาลเมื่อเจ้าของที่ดินนำสืบพยานว่าเขาไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินด้วยเจตนาที่จะยึดถืออย่างเป็นเจ้าของแต่เขาแค่ขออนุญาตเข้าไปทำกินในที่ดินชั่วคราวหรือเขาแค่มาขอเช่าที่ดินทำกิน ไอ้คนที่มันจะแย่งที่ดินเขาก็จะนำสืบพยานหลักฐานว่าเขาเข้าไปทำกินในที่ดินโดยไม่เคยขออนุญาตใคร และก็ไม่ได้ทำสัญญาเช่าที่ดินกับใครด้วย แถมทนายของเขาก็จะถามท่านว่าท่านมีสัญญาเช่าที่ดินมาใช้เป็นพยานหลักฐานไหมซึ่งท่านก็ไม่มีเพราะว่าไม่ได้ทำสัญญากันไว้ เพราะแค่ตกลงกันด้วยปากเปล่า ท่านจงจำเอาไว้เลยนะครับว่า คนเราถ้ามันจะขี้โกง มันสามารถทำได้ทุกอย่าง โกหกอย่างหน้าด้านๆมันก็ทำได้ โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย และก็อย่าไปคาดหวังว่าคนพวกนี้มันจะมีความละอายใจ มันไม่มีหรอกครับ ซึ่งเหตุการณ์ในทำนองนี้ผมเห็นมาเยอะแล้ว ซึ่งก็ปรากฏว่าเจ้าของต้องเป็นฝ่ายแพ้คดี สูญเสียที่ดินให้กับคนพวกนี้ไป เพราะว่าตัวเองคิดไม่ถึงว่าคนพวกนี้มันจะกล้าทำแบบนี้ แต่ถ้าท่านให้คนที่มาขอทำแต่ถ้าท่านให้คนที่จะขอเข้ามาทำกินในที่ดินของท่านทำสัญญาเช่าที่ดินอย่างที่ผมบอก เวลาที่ฟ้องร้องกันในศาลท่านก็สามารถใช้สัญญาเช่าที่ดินมาใช้อ้างเป็นพยานหลักฐานได้ว่า เขาไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของท่านด้วยเจตนาที่จะยึดถืออย่างเป็นเจ้าของ อย่างที่เขาเบิกความต่อศาลแต่เขาแค่ขอเช่าที่ดินของท่าน ซึ่งแสดงว่าเขาเข้าไปทำประโยชน์โดยอาศัยสิทธิของท่านที่เป็นเจ้าของเดิมซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินอย่างแท้จริง เพียงแค่นี้ท่านก็จะเป็นฝ่ายชนะคดีแล้วครับ ถึงเขาจะโกหกอย่างไรจะเอาพยานมาเบิกคน จะเอาพยานมาเบิกความสักกี่คนก็ตามศาลก็ไม่เชื่อ หลังจากที่ให้เขาทำสัญญาเช่าที่ดินของท่านแล้ว ถ้าหากว่าต่อมาท่านต้องการจะใช้ประโยชน์ในที่ดิน พอไปบอกให้เขาเลิกทำกินในที่ดินของท่านแล้ว แต่เขาไม่ยอมเลิกหรือไม่ยอมออกไป สิ่งแรกที่ท่านต้องทำทันทีก็คือ ท่านต้องรีบฟ้องขับไล่เขาให้ออกไปจากที่ดินของท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะได้ให้เขาทำสัญญาเช่าที่ดินเอาไว้แล้วก็ตาม เพราะในทางกฎหมายถือว่าในวันที่ท่านบอกให้เขาออกไปจากที่ดินของท่าน แล้วเขาไม่ยอมออกไป แสดงว่าในวันนั้นเขาได้บอกกับท่านแล้วว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปเขาจะครอบครองประโยชน์ในที่ดินของท่าน ด้วยเจตนาที่จะยึดถืออย่างเป็นเจ้าของ โดยจะไม่อาศัยสิทธิของท่านอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการขอเช่าที่ดินหรือขออนุญาตท่านทำกินก็ตาม ดังนั้นท่านจะต้องรีบฟ้องขับไล่เขาออกไปภายใน1 ปี นับตั้งแต่วันที่เขาบอกกับท่านว่าจะไม่ยอมออกไปจากที่ดิน โดยท่านไม่ต้องลังเลหรือมัวแต่ไปเจรจาตกลงกัน เพราะถ้าท่านมัวแต่ไปเจรจาตกลงกัน โดยที่ฝ่ายนั้นผัดผ่อนไปมา มัวแต่อ้างนู่นอ้างนี่ไม่ยอมออกไปจากที่ดินเสียที จนกระทั่งเลย1 ปีไปแล้ว ท่านถึงได้ไปฟ้องขับไล่เขา ถ้าเป็นแบบนี้ท่านก็จะแพ้คดี ที่ดินของท่านก็จะตกเป็นของเขาทันที ถึงแม้ว่าท่านจะมีสัญญาเช่าที่ดินเพื่อใช้อ้างเป็นพยานหลักฐานก็ตาม เพราะกฎหมายได้เขียนเอาไว้ชัดเจนว่า การฟ้องขับไล่ผู้ที่เข้ามาแย่งการครอบครองที่ดิน จะต้องฟ้องภายใน1 ปี นับตั้งแต่วันที่ถูกบุคคลนั้นเข้ามาแย่งการครอบครอง ถ้าเป็นกรณีที่คนอื่นที่เราไม่รู้จักได้บุกรุกเข้ามาทำกินในที่ดินของท่าน โดยไม่ได้ขออนุญาตท่าน หรือเป็นกรณีที่เจ้าของที่ดินแปลงที่อยู่ติดกับที่ดินของท่าน ได้ลุกล้ำเข้ามาในที่ดินของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการลุกล้ำโดยวิธีเอาพืชผักมาปลูกในที่ดินของท่าน หรือจะเป็นการทำรั้วทำถนนหรือทำคันนาก็ตาม ท่านก็ต้องทำเหมือนกันครับ ท่านต้องรีบฟ้องขับไล่เขาให้ออกไปภายใน1 ปี นับตั้งแต่วันที่เขาบุกรุกเข้ามาแย่งการครอบครองที่ดินของท่าน ถ้าไม่อย่างนั้นท่านก็จะต้องเสียที่ดินให้เขาไปเหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่มีคนบุกรุกเข้ามาทำกินในที่ดินของท่าน โดยที่ท่านไม่ได้อนุญาต หรือเป็นกรณีที่เจ้าของที่ดินแปลงที่ติดกับที่ดินของท่าน ได้ลุกล้ำเข้ามาในที่ดินของท่าน โดยที่ท่านไม่ได้อนุญาตหรือไม่ให้ความยินยอม นอกจากท่านจะฟ้องขับไล่เขาแล้ว ท่านจะไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาในข้อหาบุกรุกด้วยก็ได้ครับ แต่ถ้าที่ดินของท่านเป็นที่ดินที่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดิน ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องรีบฟ้องภายใน1 ปี นับตั้งแต่วันที่ถูกบุกรุกแย่งการครอบครองก็ได้ เพราะว่าการครอบครองที่ดินที่มีโฉนด กฎหมายเรียกว่าการครอบครองปรปักษ์ ซึ่งผู้ที่จะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้อื่นโดยการครอบครองปรปักษ์ ถึงแม้จะมีองค์ประกอบของกฎหมายเหมือนกับที่ดินที่ไม่มีโฉนด แต่มันก็แตกต่างกันตรงที่ว่าการจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้อื่นโดยการครอบครองปรปักษ์ จะต้องเข้าไปครอบครองทำประโยชน์เป็นระยะเวลาติดต่อกันตั้งแต่10 ปีขึ้นไป แต่ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่มีโฉนดใช้เวลาแค่ปีเดียว แต่ถึงแม้ว่าที่ดินของท่านจะเป็นที่ดินมีโฉนด แต่ท่านก็ไม่ควรประมาทนะครับ ผมมีเคสหนึ่งที่จะเล่าให้ท่านฟังเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ คือเคสนั้นเจ้าของที่ดินเป็นคุณยายที่มีอายุมากแล้ว และเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ไม่ได้มีความรู้อะไร แกมีที่นาที่มีหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินอยู่5 ไร่ ตอนแรกแกก็ทำนาเอง แต่พอแกแก่ตัว แกก็ทำไม่ไหว ก็เลยเลิกทำนา อาศัยเงินจากลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพส่งมาให้แกกินให้แกใช้ ปรากฏว่าเจ้าของที่ดินแปลงที่อยู่ติดกัน ซึ่งเป็นผู้หญิง และก็เป็นข้าราชการครูด้วย ได้ลุกล้ำเข้าไปทำนาในที่ดินของแกประมาณ2 ไร่กว่าๆ คุณยายแกก็ห้ามปรามแล้ว แต่ครูคนนั้นก็ไม่สนใจและก็ไม่ยอมออกไปจากที่ดินของแก คุณยายแกไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี ห้ามก็ไม่ฟัง บอกก็ไม่เชื่อ แกก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้น เพราะแกไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร พอครบ10 ปี ครูคนนั้นก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลว่าได้ครอบครองปรปักษ์ที่ดินของคุณยายจนได้กรรมสิทธิ์แล้ว คุณยายแกก็ไปศาลนะครับ แกก็เล่าความจริงให้ศาลฟังอย่างที่ผมเล่ามานี่แหละ ซึ่งศาลก็เชื่อแก แต่ก็ช่วยเหลืออะไรแกไม่ได้ สุดท้ายคุณยายก็ต้องเสียที่ดิน2 ไร่กว่าๆไปให้กับครูคนนั้นไป ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟังก็เพื่อจะให้ท่านฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ คนเราสมัยนี้มันแทบจะไว้ใจกันไม่ได้เลย คดีที่พิพาทแย่งที่ดินกัน ที่ฟ้องร้องกันอยู่ในศาลทุกวันนี้ ส่วนใหญ่มากกว่า 90% ล้วนแต่เป็นญาติพี่น้องกันแทบจะทั้งนั้น ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยของเราในทุกวันนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่มีที่ดินแล้วไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ ท่านก็ควรที่จะต้องแวะเวียนไปดูบ้างนะครับ อย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้งก็ยังดี เผื่อถ้าท่านมีปัญหาอะไรจะได้แก้ไขได้ทัน ครับสำหรับ EP นี้ผมคงต้องขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังแล้วเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์กับท่าน ก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดกระดิ่ง ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เป็นประโยชน์มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ถ้าหากท่านมีข้อติชม หรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยซักถามกันได้นะครับ ผมยินดีนะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปพูดคุยและตอบคำถามของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากนะครับที่ท่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอของผม และกดติดตามช่องของผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ